กะดีจีนคลองสานเป็นหนึ่งในย่านประวัติศาสตร์ที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร เป็นย่านเก่าแก่ริมน้ำที่มีมรดกวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าจำนวนมาก ทว่าในปัจจุบัน ย่านกะดีจีนคลองสานกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ จากโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของภาครัฐ และกระแสการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของภาคเอกชน ย่านกะดีจีนคลองสานจึงมีโอกาสในการเป็นต้นแบบของการฟื้นฟูเมือง เพื่อให้สามารถเก็บรักษาคุณค่าของมรดกวัฒนธรรมเอาไว้ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาในแนวทางที่เหมาะสมต่อไป กรุงเทพ สองร้อยห้าสิบ อนาคต ความหลากหลาย และโอกาสของทุกคน
ความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นตัวเชื่อมระหว่างอยุธยา กรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์พื้นที่นี้หลังจากการเสียกรุงในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยจึงทำให้ผู้คนจากกรุงเก่าคืออยุธยาเนี่ยอพยพโยกย้ายมาตั้งถิ่นฐานกันใหม่ในกรุงธนบุรีหรือที่เราเรียกว่าย่านกะดีจีน
เหตุผลที่เลือกย่านกะดีจีนคลองสานเป็นผังแม่บท ก็เพราะเหตุว่าประชาชนนะครับในย่านกะดีจีนคลองสานนั้นให้ความสำคัญมีความเข้มแข็ง มีความเชื่อของสามศาสนา แต่ว่ายังอยู่ด้วยกันด้วยความรักใคร่ด้วยความสามัคคี เหตุผลที่เรามองตรงนั้นเพราะว่าตราบใดก็แล้วแต่ที่พื้นที่นั้นมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ตรงนั้นแหละครับจะแสดงถึงความยั่งยืนของการบูรณะหรือการส่งเสริมพื้นที่นั้นให้มีความยั่งยืนถาวรตลอดไป
การเลือกใช้วิธีการมองอนาคตในระดับเมืองเพื่อสร้างวิสัยทัศน์นะครับมันเป็นการรวมเอาความคิดเห็นสร้างความเท่าเทียมกันในเชิงความคิดของคนที่อยู่ในกระบวนการของคนที่มีส่วนได้ส่วนเสีย สิ่งที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงมากจริงๆก็คือการสร้างนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเมือง มันเป็นตัวแม่เหล็กดึงดูดให้คนรุ่นใหม่มาเจอคนรุ่นเก่า วัฒนธรรมเก่ามาเจอวัฒนธรรมใหม่ มันเป็นต้นกำเนิดของการทำนวัตกรรมเมืองและนวัตกรรมทางเศรษฐกิจในระดับชุมชน
ที่เราใช้กระบวนการมีส่วนร่วมนะคะจะทำให้เราสามารถทราบความต้องการพื้นฐานของคนในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีความต้องการอันหลากหลาย ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างโปรแกรมในการวางผังแม่บท ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มความหนาแน่นของประชากรของคนในพื้นที่นะคะ เรื่องของการเกิดขึ้นของวิสาหกิจชุมชนนะคะ เรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เรื่องของการฟื้นฟูการท่องเที่ยวในย่านประวัติศาสตร์ริมน้ำได้ด้วย
สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการออกแบบพื้นที่นี้นะครับก็คือการขจัดข้อกังวลของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งเรามุ่งไปที่การบริหารจัดการพื้นที่หลังจากที่โครงการนี้เสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาพื้นที่ การรักษาความสะอาดของพื้นที่ ตลอดจนถึงการป้องกันอาชญากรรม
การฟื้นฟูเมืองในย่านต่างๆของกรุงเทพมหานครในอนาคตนะครับก็อาจจะมีความจำเป็นที่ต้องทำกระบวนการการร่วมหารือเช่นเดียวกันกับในการทำโครงการกะดีจีนคลองสานในครั้งนี้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นทางเดียวที่สามารถจะนำผลการออกแบบนะครับมาสู่การปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปครับ
วิสัยทัศน์ของการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านกะดีจีนคลองสานมี ห้า ประการ ได้แก่ ย่านชุมชนพักอาศัยริมน้ำ หนาแน่นสูง คุณภาพดี จะรักษาเอกลักษณ์ของย่านชุมชนดั้งเดิม และพัฒนาที่อยู่อาศัยใหม่ ให้เป็นย่านละแวกบ้านชั้นดี เครือข่ายการท่องเที่ยวมรดกท้องถิ่นชั้นนำ จะฟื้นฟูมรดกวัฒนธรรมที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว และพัฒนาพื้นที่บริการใหม่ เพื่อเสริมศักยภาพของพื้นที่ ต้นแบบธุรกิจจากมรดกท้องถิ่น จะนำมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่น มาใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ และส่งเสริมให้เกิดศูนย์กลางวิสาหกิจชุมชน ย่านชุมชนสร้างสรรค์ร่วมสมัย จะขับเคลื่อนพื้นที่ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ พร้อมการพัฒนาแหล่งงานและที่อยู่อาศัยใหม่ พื้นที่สาธารณะร่วมของหลากวัฒนธรรม จะมีการปรับปรุงพื้นที่สาธารณะ ทั้งในระดับเมือง ระดับย่าน และระดับชุมชน เพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับทุกคน จากวิสัยทัศน์ทั้ง ห้า ประการ สามารถบูรณาการความต้องการเชิงพื้นที่ เป็นผังแม่บทการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่านกะดีจีนคลองสาน โดยจะเน้นการเชื่อมโยงพื้นที่สัญจรที่สำคัญ เข้ากับพื้นที่ริมน้ำ และเชื่อมโยงพื้นที่ริมน้ำเข้าด้วยกัน เพื่อประโยชน์ของทั้งผู้ที่อยู่อาศัยภายในพื้นที่ และผู้ที่มาเยี่ยมเยือน ภายใต้ผังแม่บทยังได้เสนอให้มีมาตรการควบคุม และส่งเสริมภูมิทัศน์ของย่านกะดีจีนคลองสาน โดยพื้นที่สำคัญที่ควรมีการควบคุมและส่งเสริมภูมิทัศน์ได้แก่ พื้นที่ริมน้ำ พื้นที่โดยรอบศาสนสถานและโบราณสถาน และพื้นที่ริมทางสัญจรที่สำคัญ ซึ่งแต่ละพื้นที่จะมีวิธีการควบคุมและส่งเสริมภูมิทัศน์ที่แตกต่างกันออกไป หากมีการพัฒนาพื้นที่อย่างเต็มศักยภาพตามที่กฎหมายอนุญาตในปัจจุบัน จะทำให้พื้นที่ย่านคลองสานเต็มไปด้วยอาคารสูง ซึ่งจำเป็นต้องมีการควบคุมที่เหมาะสมกับการเป็นย่านประวัติศาสตร์ และสำหรับพื้นที่ริมทางสัญจรที่สำคัญ หากมีการส่งเสริมภูมิทัศน์ที่เหมาะสม จะทำให้บรรยากาศโดยรวมของย่านได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น จากผังแม่บทยังได้กำหนดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญที่ได้รับการระบุให้ดำเนินโครงการปรับปรุงก่อน เพื่อเป็นการกระตุ้นการฟื้นฟูเมืองของย่านทั้งสิ้น ห้า พื้นที่ ได้แก่ พื้นที่โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเดินริมน้ำย่านกะดีจีน พื้นที่โครงการศูนย์ข้อมูลท่องเที่ยวทางน้ำและจักรยาน สะพานพุทธ พื้นที่โครงการพัฒนาทางเดินริมน้ำย่านคลองสาน พื้นที่โครงการถนนโอชาท่าดินแดง พื้นที่โครงการสวนสาธารณะสะพานพระปกเกล้า
มันก็แสดงให้เห็นถึงไอ้ความร่วมแรงร่วมใจกันด้วยระหว่างผู้คนซึ่งหลากหลายนะครับต่างศาสนากันต่างวัฒนธรรมต่างประเพณีต่างกลุ่มชนเชื้อชาติแต่มีสิ่งเดียวกันคือจิตใจที่มีความตั้งใจจะพัฒนาชุมชนให้เจริญก้าวหน้าเหมือนเหมือนกัน
ย่านกะดีจีนคลองสานน่าจะเป็นหมุดหมายสำคัญในการดำเนินโครงการฟื้นฟูเมืองแบบเต็มรูปแบบนะคะ ผลที่ได้จากการดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างของการวางแผนออกแบบในพื้นที่ต่างๆนะคะ ต่อไปไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของกระบวนการและก็ผลลัพธ์ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ หากปราศจากความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆ ผังแม่บทไม่ใช่คำตอบสุดท้ายในการอนุรักษ์ฟื้นฟูย่าน แต่ยังต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคีพัฒนาในการขับเคลื่อนโครงการนี้ให้เกิดเป็นรูปธรรมในอนาคต เพราะการฟื้นฟูเมืองคือเรื่องของทุกคนค่ะ